สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาเจอกันกับครูขวัญอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหารร่วมมากหรือย่อมาจากหรมนะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วเราเลือกเอ่อใช้วิธีการหาตัวประกอบนะคะส่วนคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหรมหรือหารร่วมมากโดยการแยกตัวประกอบค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของการหารร่วมมากหรือหรมโดยการแยกตัวประกอบนะคะครูขวัญมี ตัวอย่างนะคะการแยกตัวประกอบที่ครูขวัญยกตัวอย่างมาต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่นะคะมีอยู่ด้วยกันสามข้อค่ะมีห้าสิบสอง เจ็ดสิบสี่แล้วก็เก้าสิบหก สามจำนวนนี้นะคะให้เด็กๆพิจารณาว่าแยกตัวประกอบได้ถูกต้องหรือยังนะคะเด็กๆลองสต็อปคลิปไว้ก่อนนะคะหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วคิดว่าแต่ละข้อ หนึ่ง สอง สาม แยกตัวประกอบถูกต้องหรือไม่นะคะ ค่ะเป็นยังไงคะ คิดได้หรือยังว่าการแยกตัวประกอบทั้งสามข้อถูกต้องหรือไม่นะคะเรามาดูเฉลยพร้อมกันกับครูขวัญเลยค่ะ ข้อหนึ่งจำนวนแรกนะคะห้าสิบสองเท่ากับสองคูณสามคูณสิบสามใครตอบว่าข้อหนึ่งเป็นการแยกตัวประกอบได้ถูกต้อง เก่งมากค่ะถ้าใครเด็กๆถ้าเด็กๆตอบว่าห้าสิบสองเป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องเพราะว่าสอง คูณสามคูณสิบสามเท่ากับห้าสิบสองนะคะสอง สามและสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะดังนั้นการแยกตัวประกอบของห้าสิบสองจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเพราะการแยกตัวประกอบนั้นจะเขียนในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะนะคะต่อไปข้อที่สอง เจ็ดสิบสี่แยกตัวประกอบถูกไหมคะ อ่าเก่งมากเลยนะคะเจ็ดสิบสี่เป็นการแยกตัวประกอบที่ไม่ถูกต้องเพราะอะไรไหนใครบอกครูขวัญได้ ถูกต้องแล้วค่ะก็เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองเพราะครูขวัญได้บอกไปแล้วว่าการแยกตัวประกอบจะต้องเขียนในรูปของจำนวนเฉพาะคูณกันนะคะและข้อสุดท้ายค่ะที่ให้พิจารณาคือเก้าสิบหก เก้าสิบหกเป็นจำนวนเป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้องหรือเปล่า เก่งมากค่ะ ถ้าใครตอบว่าไม่ถูกเพราะอะไร ใครตอบครูขวัญได้เอ่ย ใช่แล้วนะคะ ก็เพราะว่ามันมีแปด ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเอง ดังนั้น เก้าสิบหก เป็นการแยกตัวประกอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นครูขวัญจึงสรุปเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ การหาหรมโดยการแยกตัวประกอบได้แบบนี้ค่ะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับ จะต้องเขียนในเอ่อเขียนจำนวนนับนั้นในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นหมายความว่าเราแยกตัวประกอบผิดนะคะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างให้หาหรมโดยแยกตัวประกอบของสี่และสิบ อันดับแรกก่อนที่จะไปหาหรมเรามาแยกตัวประกอบของสี่และสิบกันก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะสี่ เราจะไปแยกตัวประกอบของสี่โดยในตัวอย่างนี้ครูขวัญจะยกตัวการหาตัวประกอบโดยเขียนแผนภาพก่อนนะคะ หาตัวประกอบจำนวนไหนที่มาคูณกันแล้วได้สี่ ใช่ค่ะสองคูณสองนั่นเอง แล้วมาพิจารณาด้วยว่าจำนวนที่มาคูณกันได้สี่เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เพราะการแยกตัวประกอบนั้น เราจะต้องเขียนในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะนะคะ เรามาดูสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นสี่สามารถแยกตัวประกอบได้แล้วค่ะ คือสองคูณสองนั่นเองนะคะ ต่อไปหาตัวประกอบหรือแยกตัวประกอบของสิบ เรามาใช้วิธีเดิมค่ะ คือการเขียนแผนภาพจำนวนไหนนะมาคูณกันแล้วได้สิบ ใช่แล้วค่ะ คือสองคูณห้าเป็นสิบนะคะ แล้วมาพิจารณาทีละตัว สองเป็นจำนวนเฉพาะค่ะ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ เป็นเหมือนกันนะคะ ดังนั้นสิบสามารถแยกตัวประกอบได้เป็นสองคูณห้านั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อเราแยกตัวประกอบทั้งสี่และสิบได้แล้ว เรามาดูว่ามีตัวเลขตัวไหนที่ซ้ำกันบ้าง ใช่แล้วค่ะ มีสองซ้ำกัน ดังนั้นเราจะยกมาแค่หนึ่งตัวนะคะ ดังนั้นหรมของสี่และสิบก็คือสองนั่นเองนะคะ มันซ้ำกัน เรายกมาแค่หนึ่งตัวแค่นั้นพอ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาหรมโดยการแยกตัวประกอบของ สามสิบหก และ สี่สิบแปด ค่ะ จำนวนแรกเลยนะคะ ที่เราจะไปแยกตัวประกอบคือ สามสิบหก เราไปใช้วิธีการเขียนแผนภาพค่ะ จำนวนไหนที่มาคูณกันแล้วได้ สามสิบหก เอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือ สามคูณสิบสอง นั่นเอง ถามว่ามีจำนวนอื่นไหมที่คูณกันแล้วได้ สามสิบหก มีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น หกคูณหก แต่ตัวในตัวอย่างครูขวัญยกมาเป็น สามคูณสิบสอง นะคะ ทีนี้ไปพิจารณาทีละตัวว่าจำนวนไหนที่เราแยกออกมาแล้วเป็นจำนวนเฉพาะ เราจะไม่แยกต่อนะคะ อย่างเช่น สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราจึงไม่แยกต่อเนาะ ต่อไป สิบสอง นะคะ จำนวนไหนคูณกันแล้วได้ สิบสอง ก็คือ สามคูณสี่ นั่นเองนะคะ ถามว่าเอา หกคูณสอง ได้ไหมได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราหยุดนะคะ เราจะไม่แยกต่อ ทีนี้ สี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จำนวนไหนคูณกันแล้วได้ สี่ ก็คือ สองคูณสอง นั่นเองนะคะ ดังนั้น สามสิบหก สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณสองคูณสามคูณสาม เท่ากับ สามสิบหก นั่นเองนะคะ ต่อไป สี่สิบแปด สามารถแยกตัวประกอบดังนี้ค่ะ จำนวนไหนที่คูณกันมาแล้วได้ สี่สิบแปด ในตัวอย่างครูขวัญยกเป็น สี่คูณสิบสอง นะคะ เป็น สี่สิบแปด ทีนี้ สี่ กับ สิบสอง ล้วนแต่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แสดงว่าเราจะต้องแยกออกอีกเนาะ สี่ แยกเป็น สองคูณสอง นะคะ สองคูณสอง สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ต่อไป สิบสอง จำนวนไหนที่คูณกันแล้วได้ สิบสอง ก็คือ สองคูณหก ดังนั้น สอง เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะแต่ หก ยังไม่เป็น แยก หก ออกอีกค่ะ คือ สองคูณสาม นั่นเองนะคะ ดังนั้น สี่สิบแปด สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สองคูณสองคูณสองคูณสอง แล้วก็คูณ สาม นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาจับตัวที่ซ้ำกันค่ะ ยกมาแค่หนึ่งมี สอง นะคะ ยกมาหนึ่งตัว สอง คู่นี้ก็ยกมาหนึ่งตัว และสุดท้ายคือ สาม นะคะ ยกมาหนึ่งตัวนั่นเอง ดังนั้นก็จะได้เป็น สองคูณสองคูณสาม นะคะ เท่ากับ สิบสอง เราจึงบอกได้ว่า หรมของ สามสิบหก และ สี่สิบแปด คือ สิบสอง นั่นเองนะคะ
มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ หาหอรมโดยแยกตัวประกอบของ ห้าสิบ หกสิบ และ แปดสิบ นะคะ ตัวอย่างนี้ครูขวัญยกจำนวนนับมา สาม จำนวน เพื่อที่จะให้หาหอรมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่างแรกเราจะต้องไปหาทีละตัว ห้าสิบ เราจะไปใช้วิธีการเขียนแผนภาพเหมือนเดิมนะคะ ห้าสิบ จำนวนไหนนะคูณกันแล้วได้ ห้าสิบใช่แล้วค่ะ ก็คือ ห้าคูณสิบ นั่นเองนะคะ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะ ทีนี้ สิบ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะไปแยกอีกค่ะ อะไรคูณกันแล้วได้ สิบ ใช่แล้วค่ะ สองคูณสอง สองคูณห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้น สอง กับ ห้า จึงเป็นจำนวนเฉพาะ ห้าสิบ สามารถแยกตัวประกอบได้คือ สองคูณห้าคูณห้า นั่นเองนะคะ ต่อไปจำนวนต่อไปคือ หกสิบ หกสิบ จำนวนไหนที่คูณกันแล้วได้ หกสิบ นะคะ จำนวนสองจำนวนก็คือ หกคูณสิบนั่นเองนะคะ ทีนี้หกก็ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ สิบก็ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงไปแยกทีละตัวค่ะ ไปแยกหกกันก่อน จำนวนไหนที่คูณกันแล้วได้หก ถูกต้องแล้วค่ะ สองคูณสามนั่นเองนะคะ แล้วสองก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว จากนั้นไปแยกสิบค่ะ จำนวนไหนนะคูณกันแล้วได้สิบ ถูกต้องค่ะ สองคูณห้าเป็นสิบ สองก็เป็นจำนวนเฉพาะ ห้าก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นการแยกตัวประกอบของหกสิบก็จะได้เป็น สองคูณสองคูณสามคูณห้านะคะ ต่อไป แปดสิบค่ะ ไปใช้วิธีการเขียนแผนภาพเหมือนเดิมนะคะ จำนวนไหนนะมาคูณกันแล้วได้แปดสิบ ใช่แล้วค่ะ แปดคูณสิบ แปดและสิบไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะไปแยกอีกค่ะ แปดแยกออกมาเป็น สองคูณสี่หรือสี่คูณสองนั่นเองนะคะ สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วค่ะ แต่ว่าสี่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงต้องแยกออกอีกนะคะ สิบยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ แยกออกมาค่ะ คือสองคูณห้า สองเป็นจำนวนเฉพาะ ห้าเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ สี่แยกออกมาอีกเป็นสองคูณสองนั่นเอง ล้วนแต่เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้น แปดสิบ สามารถแยกตัวประกอบได้คือ สองคูณสองคูณสองคูณสอง แล้วก็คูณห้านะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อไป เมื่อมันมีสามจำนวน เราก็จะต้องไปดูตัวเลขว่ามันซ้ำกันสามตัวนะคะ ดึงมาแค่หนึ่งตัว มีสองค่ะที่ซ้ำกันสามตัว มีอะไรอีกคะที่ซ้ำกันอีกสามตัว ใช่แล้วค่ะ มีห้านั่นเองนะคะ ดังนั้นดึงมาหนึ่งตัวค่ะ สองดึงมาหนึ่งตัว มาคูณกับห้านะคะ ดังนั้นหอรมอของสามสิบหก ขอโทษค่ะ หอรมอของห้าสิบ หกสิบ และแปดสิบ ก็คือสองคูณห้าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องของการหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบนะคะ ดังนั้นครูขวัญจะสรุปให้ว่าการแยกตัวประกอบนั้นจะต้องเขียนในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมว่าหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ และถ้าเขาให้มาสามจำนวน ตัวเลขที่ซ้ำกันจะต้องมีสามตัวนะคะ หรือถ้าสี่จำนวนตัวเลขที่ซ้ำกันจะต้องเป็นสี่ตัว แล้วดึงมาแค่หนึ่งตัว จากนั้นนำมาคูณกันก็จะได้เป็นหอรมอนะคะ ต่อไป การหารร่วมมากหรือหอรมอโดยใช้การหารสั้นนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะการหาหอรมอโดยใช้วิธีการหารสั้นจะเป็นอย่างไร อันดับแรกก่อนที่จะไปดูตัวอย่างครูขวัญจะ ยกเหตุการณ์นะคะหนึ่งเหตุการณ์ขึ้นมา ให้หาหอรมอของ สิบสอง และ ยี่สิบ มันจะมีวิธีการหาแบบนี้ค่ะ คนแรก หาหอรมอสิบสอง และ ยี่สิบ จะยกมาสองวิธีนะคะ คนแรกเขาบอกว่าจำนวนไหนนะที่มาหารทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบ ได้ลงตัวพร้อมกันค่ะ ครูยกมาเป็นสองค่ะ สองคูณอะไรได้ สิบสอง สอง หก สิบสอง สองคูณอะไรได้ ยี่สิบ สอง สิบ เป็น ยี่สิบ ทีนี้ไปดูค่ะว่ามีตัวไหนมาหาร หก และ สิบ ได้ลงตัวอีก ถูกต้องแล้วค่ะ มีสองเหมือนเดิม สอง สาม เป็นหก สอง ห้า เป็นสิบ แล้วไปดูว่ามีจำนวนไหนหน้าที่มาหารทั้งสามและห้าลงตัวพร้อมกันอีกคะ ไม่มี ดังนั้นตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกหาหอรมอเราจะเอาจำนวนที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารก็คือสองมาคูณกันคือสองคูณสองเป็นสี่นั่นเองนะคะ แล้วมาดูเหตุการณ์ที่สองค่ะ เหตุการณ์ที่สองโจทย์เหมือนกันค่ะ แต่คนที่สองจะมีวิธีคิดแบบนี้ค่ะจำนวนไหนนะมาหารทั้งสิบสองและยี่สิบได้ลงตัวพร้อมกัน อ๋อ มันมีสี่นั่นเองนะคะ ถามว่าได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ สี่ สาม สิบสอง สี่ ห้า เป็นยี่สิบ ดังนั้น สามกับห้าไม่มีตัวไหนมาหารได้ลงตัวพร้อมกัน คำตอบในข้อนี้ก็คือ สี่นั่นเองนะคะ เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหน้ามาหนึ่งตัว ซึ่งครูขวัญจะบอกว่าการหาหอรมอโดยวิธีหารไม่จำเป็นจะต้องเอาจำนวนเฉพาะมาหารก็ได้นะคะ ไม่เหมือนการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบนั้นจะต้องเอาจำนวนเฉพาะ แต่การหารนะคะ หาหอรมอโดยวิธีการหารไม่จำเป็นนะคะ ดังนั้นทั้งสองวิธีนี้ล้วนแต่เป็นคำตอบเดียวกันและถูกต้อง ดังนั้นเด็กๆใช้วิธีการหาหอรมอโดยการไม่ต้องเอาจำนวนเฉพาะไปหารก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ ให้เรียนหาหอรมอของ สามสิบหก และ สี่สิบแปด โดยวิธีการหารนะคะ อันดับแรกเราเอาจำนวนสองจำนวนที่จะหาหอรมอมาเขียนในเครื่องหมายหารสั้นก่อนนะคะ เอ๊ะ จำนวนนับจำนวนไหนนะมาหาร สามสิบหก และ สี่สิบแปด ได้ลงตัว ใช่แล้วค่ะ มีสามนั่นเอง สามคูณสิบสอง ได้ สามสิบหก สามคูณสิบหก ได้ สี่สิบแปด นะคะ ทีนี้มาดูว่า สิบสอง และ สิบห มีตัวไหนที่มาหารลงตัวได้อีก ใช่แล้วค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าสองครูขวัญยกตัวอย่างเป็นสองนะคะสอง หก สิบสอง สอง แปด สิบหกทีนี้ไปดูอีกว่ามันเป็นแปดและหกจำนวนไหนที่มาหารทั้งหกและแปดได้ลงตัวพร้อมกันเอ่ย ถูกต้องค่ะมีสองนั่นเองนะคะสอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดนั่นเองต่อไปค่ะมีจำนวนไหนที่มาหารทั้งสามและสี่ลงตัวพร้อมกันไหมเอ่ย ไม่มีนะคะดังนั้นเราก็จะได้ ว่าหอรมอของสามสิบหกและสี่สิบแปดก็คือนำจำนวนที่อยู่ด้านหน้านะคะมาคูณกันก็คือสามคูณสองคูณสองเท่ากับสิบสองเราจึงบอกได้ว่าหอรมอคือสิบสองนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะตัวอย่างที่สองค่ะให้หาหอรมอของหกสิบและเก้าสิบค่ะเหมือนเดิมเรามาเขียนจำนวนนับที่ต้องการหาหอรมอในเครื่องหมายหารนะคะมีจำนวนไหนที่มาหารหกสิบและเก้าสิบลงตัวพร้อมกัน อ่าง่ายๆเลยนะคะคือสิบนั่นเองนะคะหรือใครไม่เอาสิบก็ได้เอาห้าก็ได้นะคะแต่ครูขวัญเอายกตัวอย่างเป็นสิบ สิบ หกเป็นหกสิบ สิบ เก้าเป็นเก้าสิบง่ายใช่ไหมล่ะคะต่อไปจำนวนไหนที่มาหารหกและเก้าลงตัวพร้อมกันเอ่ยถูกต้องค่ะสามนั่นเองนะคะสาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้าแล้วไปพิจารณาอีกว่าสองกับสามมีตัวไหนที่มาหารลงตัวหรือเปล่าเอ่ยไม่มีนะคะดังนั้นเราจึงหยุดการหารไว้แค่นี้สรุปนะคะสิบ กับสามเรานำมาคูณกันก็จะเป็นหอรมอของหกสิบและเก้าสิบนั่นเองนะคะดังนั้นหอรมอของหกสิบและเก้าสิบก็คือสามสิบนั่นเองนะคะ
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ตัวอย่างที่สามให้หาหรมของ ยี่สิบสี่ สามสิบสอง และ สี่สิบแปด นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการหารหาหรมโดยการหารสั้นนะคะ เราก็เอาจำนวนทั้งสามจำนวนมาไว้ในเครื่องหมายหารสั้นนะคะ ตัวอย่างที่สามนี้สังเกตดูว่าครูขวัญยกมาทั้งสามจำนวน ดังนั้นเรามาดูจำนวนไหนที่มาหารทั้ง ยี่สิบสี่ สามสิบสอง และ สี่สิบแปด ลงตัวพร้อมกันคะ อ่าครูยกตัวอย่างมาเป็นสองเนาะ สองคูณสิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ สองคูณสิบหก ได้ สามสิบสอง ค่ะ แล้วก็ สองคูณยี่สิบสี่ ได้ สี่สิบแปด เรามาพิจารณาอีกว่ามีจำนวนนับจำนวนไหนที่มาหารทั้ง สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบสี่ ได้ลงตัวพร้อมกันอีกมีไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีนั่นเองก็คือ สี่ นั่นเองนะคะ สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วมาดูอีกว่าจำนวนที่เราหารเสร็จแล้วเหลือ สาม สี่ และ หก แล้วเรามาดูอีกว่ามีจำนวนนับจำนวนไหนหารทั้ง สาม สี่ และ หก ลงตัวพร้อมกันทั้ง สาม จำนวนหรือไม่ อ่าไม่มีนะคะ ดังนั้นเราจึงหยุดการหารไว้แค่นี้ แล้วก็จะเหลือแค่ เออขอโทษค่ะ แล้วเราจะนำแค่สองกับสี่นะคะ มาคูณกัน ก็จะได้ว่าหอรมอของ ยี่สิบสี่ สามสิบสอง และ ยี่สิบแปด ก็คือ สองคูณสี่ เท่ากับ แปด นั่นเอง หรือเรียกว่าหอรมอของ ยี่สิบสี่ สามสิบสอง และ สี่สิบแปด คือ แปด นั่นเองนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับหัวข้อเรื่องของการหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบและวิธีการหารนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปทำหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า ยี่สิบหก และหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเรามาดูหน้า ยี่สิบหก กันก่อนนะคะ หน้า ยี่สิบหก ในข้อสองใหญ่ครูขวัญจะยกตัวอย่างมาหนึ่งข้อนะคะ อย่างเช่นข้อสองใหญ่นะคะ ให้หาตัวหารร่วมและตัวหารร่วมมากของจำนวนนับที่กำหนด ครูขวัญยกตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ จำนวนนับที่กำหนดคือ สาม และ หก ให้นักเรียนไปหาตัวหารร่วม แล้วก็ช่องต่อไปช่องที่สามให้หาตัวหารร่วมมาก เรามาดู อันดับแรกเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวหารร่วมของ สาม และ หก คืออะไรนะคะ ตัวหารร่วมก็คือจำนวนที่ไปหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว อย่างเช่น สาม จำนวนนับที่ไปหาร สาม ได้ลงตัวคือ หนึ่ง และ สาม หก จำนวนนับที่ไปหาร หก ได้ลงตัวคือ หนึ่ง สอง สาม และ หก นะคะ ดังนั้นตัวหารร่วมคือตัวที่ซ้ำกันค่ะ ยกมาแค่หนึ่งตัว ตัวหารร่วมของ สาม และ หก คือ หนึ่ง และ สาม นะคะ เราก็เขียน หนึ่ง แล้วก็ สาม ลงไปในช่องตัวหารร่วมนะคะ ต่อไปช่องที่สาม ตัวหารร่วมมากก็คือหอรมอนั่นเองนะคะ ตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดคือ สาม เราก็เขียนเลข สาม ลงไปนะคะ อันนี้คือตัวอย่างข้อ สอง ทีนี้เราไปดูในข้อสามใหญ่กันค่ะ ในส่วนของข้อสามใหญ่นะคะ ครูขวัญจะยกตัวอย่างข้อหนึ่งกับข้อสองย่อยนะคะ เขาบอกว่าให้หาหอรมอนะคะ ของจำนวนนับที่กำหนดโดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ เราไปดูข้อหนึ่งกันก่อน หก และเก้า เราจะไปแยกตัวประกอบของ หก และเก้า กันก่อนนะคะ หก จำนวนไหนที่คูณกันแล้วได้หก จำนวนที่มาคูณกันเด็กๆอย่าลืมนะ ครูขวัญสอนไปแล้วว่าจำนวนที่มาคูณกันนั้นจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ ดังนั้น สองคูณสาม เท่ากับ หก สอง ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ถูกต้องนะคะ ต่อไป เก้า ค่ะ จำนวนที่มาคูณกันแล้วได้ เก้า คือ สามคูณสาม นั่นเองนะคะ เราจับตัวที่ซ้ำกันค่ะ ยกมาแค่หนึ่งตัวนะคะ ดังนั้นตัวหา ตัวหารร่วมของ หก และ เก้า คือ สาม นะคะ และหอรมอของ หก และ เก้า ก็คือ สาม เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อสองค่ะ ครูขวัญยกตัวอย่างข้อสองมาอีก แปด และ สิบสอง เราไปแยกตัวประกอบของ แปด ค่ะ จำนวนเฉพาะที่มาคูณกันแล้วได้ แปด คือ สองคูณสองคูณสอง นั่นเองนะคะ เท่ากับ แปด ถามว่า สี่คูณสอง ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ สี่คูณสอง เท่ากับ แปด จริง แต่ สี่ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เราจึงแยกได้เป็น สองคูณสองคูณสอง นั่นเอง ต่อไป สิบสอง ค่ะ ก็จะได้เป็น สองคูณสองคูณสาม นะคะ เราจับจำนวนที่ซ้ำกันค่ะ ยกมาแค่หนึ่งตัวนะคะ ก็จะได้ สอง หนึ่งตัว แล้วก็ สอง อีก หนึ่งตัว ดังนั้นหอรมอของ แปด และ สิบสอง ก็เกิดจากนำ สองคูณสอง เท่ากับ สี่ นะคะ ข้อนี้หอรมอของ สิบ เอ่อ ของ แปด และ สิบสอง ก็คือ สี่ นั่นเองนะคะ
เป็นไงคะเด็กๆอ่ะพอที่จะเข้าใจในเนื้อหาที่เราเรียนไปหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ นักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเราจะพบกันในคลิปถัดไปนะคะ คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ